เออ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญท่านสมาชิกเทศบาล บนเวทีนะครับ ท่าน ปิดการแข่งขันนะท่านตวงพัฒน์ตรีรัตน์นะครับก็เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วนะครับ จากนี้ก็กราบเรียนท่านได้ กล่าวปิดการแข่งขัน กราบเรียนเชิญครับผม
เรียนท่านนายกเทศมนตรีตำบลเหล่า ท่านรอง ท่านผู้บริหาร ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการจัดงานทุกฝ่ายทีมฝีพาย และแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านครับ วันนี้ผมตวงพัฒน์ ตีระสุภชัยนะครับตัวแทนของสสอภิชาติตรีรัตน์สุชัยสสสกลนครเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทย รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาทำหน้าที่เป็นประธานในพิธี โดยงานส่งเสริมประเพณีการแข่งขันเรือยาวตำบลเหล่าปอแดงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีนี้ก็ได้จัดอย่างสมเกียรตินะครับซึ่งการแข่งขันได้ดำเนินในวันนี้มีความสนุกสนานมีความสมัครสมานสามัคคี ของทุกๆท่านและประชาชนทุกหมู่บ้านพร้อมด้วยทีมงานของนักกีฬาทีมพายเรือทุกทีม โดยได้สร้างความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะ สำหรับคำว่าแพ้หรือว่าชนะ เป็นเพียงแค่กติกา มารยาทของการแข่งขันในเกมเท่านั้นครับ แต่ทุกท่านที่ได้เข้ามาร่วมงานในวันนี้คือผู้ชนะทุกคนจึงทำให้งานในวันนี้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีครับ ขอขอบคุณหน่วยงานราชการทุกหน่วยงาน พี่น้องประชาชนคณะกรรมการทุกท่านที่ได้ช่วยเหลืองานในด้านต่างๆจนทำให้งานในวันนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้มาร่วมงานอย่างนี้เป็นประจำทุกๆปีอีกครั้งหนึ่งครับ ผมขอปิดงานส่งเสริมประเพณีการแข่งขันเรือยาวตำบลเหล่าปอแดงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีนี้ครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ นี่ก็ขอเป็นเชิญท่านได้สู่มอบรางวัลให้กับเรือสักรางวัลก่อนนะครับ ลำดับต่อไปพิธีมอบรางวัล การแข่งขันเรือยาวเลยนะครับ เอาเป็นเอาเป็นรางวัลกองเชียร์ก่อนแล้วกันนะครับรางวัลกองเชียร์นะครับ รางวัลชนะเลิศนะครับ บ้านท่าวัดเหนือหมู่ที่สามครับขอเชิญท่านตวงพัฒน์ตรีและสวัสดิชัยเป็นผู้มอบรางวัลนะครับขอเชิญพี่น้องหมู่สามครับรับรางวัลกองเชียร์นะครับ
โอ้ยเต้นจนนั้นเมื่อดีก็บ่ได้รางวัล บ่ได้ว่าแล้วแต่สิ
สุดท้ายนี้ขอเรียนเชิญท่านตวงพัฒน์ตรีและสวัสดิชัยเป็นผู้มอบรางวัลให้กับพี่น้องกองเชียร์หมู่สามด้วยครับ
มันยังอันนี้ผู้ซ้อยขาวบอก มันเต้นดีสำใดมันก็ยังบ่จอยอยู่
ต่อไปนะครับลำดับที่สองนะครับผู้มอบรางวัลนะ ขอเรียนเชิญผออบสทบ้านหนองปลาน้อยนะครับหรือว่าตัวแทนกลับยังครับ คุณหมอหนองปลาน้อยกลับยังครับ
มาว่าใกล้คือเสียงเขากล้องมันแล้วเราจะเอาไป รับไปเปิดเมียบัดนี้
กลับแล้วก็ถือโอกาสนี้ รบกวนท่าน ตัวพันอีกรางวัลหนึ่งด้วยนะครับ
ว่าหยอกว่าหยอกคนม่วน
บ้านที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งกองเชียร์นะครับได้แก่บ้านเราก็ได้หมู่หกครับ ผู้ใหญ่รับเองเลยนะครับ ประธานชลบด้วยนะครับ หลายหมวกนะครับวันนี้ ผู้ใหญ่สมชายพังแสงสุนะครับ ครับต้นๆนะครับเราประแดงด้วยครับวันนี้ ถึงจะเอาเรือมาแค่ห้าฝีพายนะครับแต่กองเชียร์ก็ไม่แพ้ใครนะครับ ต่อไปรางวัล รองชนะเลิศอันดับสองนะครับได้แก่บ้านหนองปลาน้อยหมู่ที่เจ็ดครับ ผู้มอบรางวัลนะครับขอเรียนเชิญท่านสทกุศลพวงมาลาครับมอบรางวัลให้กับ กองเชียร์บ้านหนองปลาน้อยด้วยนะครับ พี่น้องชาวเรือเราอย่าเพิ่งกลับนะครับรอถ่ายรูปกับท่านประธานปิดการแข่งขันด้วยนะครับ สดๆนะครับบ้านหนองปลาน้อยนะครับ ต่อไปรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามนะครับ ได้แก่บ้านกกระพงหมู่สิบสองครับ มาแม่นดีบ่ ไม่ธรรมดาครับกกระพุงนะครับ ผู้มอบรางวัลนะครับขอเชิญท่านใหญ่สมชายพันแสงสุครับ ประธานชรบแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองบ้านลำปอแดงนะครับ ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับ กองเชียร์บ้านกกระพุงด้วยครับ กกระพุงอยู่ไหมครับ โอมาแล้วเหรอโอมาแล้ว อ่าเรียนเชิญผู้มอบรางวัลนะครับ อยู่ไหมครับผู้ใหญ่สมชาย ครับผู้ใหญ่สมชายมอบรางวัลก่อนครับ พอดีลงในคิวแล้วนะครับโทษทีโทษที ขออภัยท่านด้วย
ดีใจเลย เออดีใจที่ ปีที่ครบหนาเออแข่งขัน
ครับ สวดๆให้กับพี่น้องกกระพุ้งด้วยครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามนะครับประเภทกองเชียร์นะครับ ต่อไปรางวัลชมเชยนะครับ บ้านดอนยางหมู่สิบเอ็ดครับ เชิญท่านผอ.กองคลังนะครับหรือว่าตัวแทนครับผอ.สโบครับ เป็นตัวแทนมอบ แทนผอ.กองคลังด้วยนะครับ
ทำไมนั่งล่ะเล็ก นั่งโค้งเกรงใจ
บ้านดอนยางใต้หมู่สิบเอ็ดสู้ๆให้กับบ้านดอนยางด้วยครับ กองเชียร์นะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับกองเชียร์ปีนี้สนุกสนานบรรยากาศก็ดีดีนะครับ แดดร่มลมตกนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการมอบรางวัล ประเภทแข่งขันห้าฝีพายประเภทหญิงภายในตำบลนะครับ รางวัลชนะเลิศได้แก่ บ้านดอนยางหมู่ที่แปดครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานสภาเทศบาลนะครับท่านชาญชัยจันทามีเป็นผู้มอบรางวัลครับ
คิดหมู่ว่าเอานึกว่าหมู่เก่าเนาะเนาะเป็นหมู่แปดก็เชียวเอง
ตามหาคนขึ้นมาเลย
มังสวิระอันนี้
เป็นความภาคภูมิใจ
กำลังสวยใช้เวลานาน
ครับส่วนให้กับพี่น้องหมู่แปดด้วยนะครับแชมป์ห้าฝีพายหญิงปีนี้นะครับ ต่อไปรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ได้แก่บ้านหนองแคนหมู่ที่หนึ่งครับ ขอเรียนเชิญท่านสทชำนาญดาบสีพายนะครับเป็นผู้มอบรางวัลนะครับ
ผู้น้อยอย่าขึ้นเด้อผู้น้อยนะให้ผู้ใหญ่ขึ้น
ทุกรางวัลมีถ้วยรางวัลพร้อมนะครับ
ผู้ใหญ่อย่าขึ้นนะขอให้ผู้น้อยขึ้นผู้ใหญ่บ่ขึ้นให้ผู้น้อยขึ้น
มีเงินรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลนะครับ ต่อไปนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ ได้แก่บ้านท่าวัดเหนือหมู่สามครับประเภทหญิง ห้าฝีพายภายในตำบลนะครับ ขอเรียนเชิญท่านสทสมรจูมศรีสิงห์นะครับเป็นผู้มอบรางวัลครับ เอาตัวแทนใช่ไหมครับ โอ้ อันนี้ยังหมู่หนึ่งอยู่นะครับยังไม่ยังไม่ยังไม่ถึงหมู่สามนะครับตัวทีตัวที <laughs> ขออภัยขออภัยครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับบ้านทวัดหมู่ที่สามนะครับสทสมรจุมศรีสินเป็นผู้มอบรางวัลนะครับ สุดยอดนะครับ หมู่สามสุดยอดสุดยอดครับ ต่อไปรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามพร้อมถ้วยรางวัลนะครับ ทีมชนะเลิศอันดับสามรองอันดับสามได้แก่บ้านท่าวัดใต้หมู่เก้าครับ ผู้มอบรางวัลนะครับขอเชิญท่านสทณฤวัฒน์พรหมไพศาลครับสมาชิกสภาเทศบาลครับ ครับพี่น้องหมู่เก้า ประเภทหญิงนะครับมาลำดับที่สี่นะครับสำหรับปีนี้สุดๆให้กับพี่น้องหมู่เก้าด้วยครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ต่อไปเป็น พิธีมอบรางวัล เรือห้าฝีพายภายในตำบลนะครับประเภทชาย ชนะเลิศได้แก่บ้านดอนยางใต้หมู่สิบเอ็ดครับ ขอเรียนเชิญท่านนายกถนอม สมผลครับ ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับ เรือห้าฝีพายภายในตำบลหลักประแดงครับขอเชิญท่านนายกถนอมสมผลนายกเทศมนตรีตำบลงิ้วด่อนนะครับ ครับกันมาสองรอบเลยนะครับเมื่อวานก็มาวันนี้ก็มาครับนายกถนอมสมผล ถือว่ามาให้กำลังใจพี่น้องชาวตำบลนี้ครับจนเสร็จงานครับ โอกาสนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านด้วยนะครับ ครับส่วนๆให้กับแชมป์ด้วยครับ แชมป์ฝีพายประเภทชายนะครับ
ใจไปจะได้ล้าม
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งพร้อมด้วยรางวัลนะครับได้แก่บ้านดอนยางหมู่แปดครับ ขอเรียนเชิญท่านสทชัยทองดวงนะครับเป็นผู้มอบรางวัลครับ
โอ้ก็คอยแพ้กัน แม่คือบอย โอ้ยมันบ่แม่นไป
ครับหมู่แปดครับพี่น้องหมู่แปดนี่ ตัวจริงของจริงนะครับ สดๆให้กับหมู่แปดเลยครับ ทีนี้ทั้งแชมป์และรองแชมป์อยู่ที่ดอนยางนะครับ ที่ชายนะครับต่อไปรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ ได้แก่บ้านหนองแคนหมู่ที่หนึ่งครับ ผู้มอบรางวัลนะครับบริษัทท่านสทเดชาภาวังราช สมาชิกสภาเทศบาลเขตสองนะครับ ซึ่งบางครั้งผมก็ไม่ได้ระบุเขตแล้วครับก็ สมาชิกสภาเทศบาลของเรานี่แหละ สุดยอดนะครับหมู่หนึ่งนะครับประเภทชายนะครับ เพิ่งกลับนะครับเราจะถ่ายรูปสวยๆวันนี้มีเวลา ถ่ายรูปมีเวลาเซลฟี่นะครับ ครับต่อไปรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามครับ ได้แก่บ้านท่าวัดเหนือหมู่ที่สามครับ ท่าวัดเหนือหมู่ที่สามครับรางวัลนะครับรองชนะเลิศอันดับสามพร้อมถ้วยรางวัลนะครับผู้มอบรางวัลนะครับเรียนเชิญท่านสทธานิน ศรีอารักษ์ ผู้มอบรางวัลครับ สุดยอดครับพี่น้องหมู่สามย่านเขาว่าของปลอมนะครับเอามาพักนะครับ ผมแม่นอย่างเราจะถ่ายรูปครับท่านประธานนะครับ เดี๋ยวนี้มีเวลานะครับ ท่านประธานไม่รีบกลับนะครับวันนี้จะเซลฟี่จะถ่ายรูปให้กับพี่น้องชาวตำบลเหล่าปอแดงให้ครบทุกคนเลยนะครับ กับต่อไปจะเป็น พิธีมอบรางวัล เรือสามสิบฝีพายประเภท หญิงนะครับ แชมป์เรือสามสิบฝีพายนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนามแข่งการแข่งขันเทศบาลตำบลเหล่าปอแดงนะครับได้แก่เรือนรสิงห์นาวาครับ นรสิงห์นาวาจากตำบลงิ้วดอนนะครับสุดยอดนะครับท่านนายก มาให้กำลังใจจนได้แชมป์ครับวันนี้ ผู้มอบรางวัลนะครับขอได้เชิญท่าน อนุชา รองนายกเทศมนตรีตำบลเหล่าปอแดงครับเป็นผู้มอบรางวัลครับ ส่วนให้กับแชมป์ด้วยครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามสิบฝีพายนะครับสุดยอดสุดยอดนะครับ ชนะเลิศอันดับหนึ่งพร้อมรางวัลนะครับ ได้แก่เรือเทพโพทองนะครับบ้านบ่อดับซ้อนอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ ขอเชิญท่านทสุรศักดิ์จันทรังสีนะครับรองประธานสภาเป็นผู้มอบรางวัลครับ ส่วนให้กับพี่น้องชาวนาแกนะครับบ้านบ่อดับซ้อนครับโอ้โหขอบคุณที่ท่านได้มา ปีหน้าก็ขอเชิญที่ ต่อไปนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับพร้อมถ้วยรางวัลใน เรือเทพทันใจบ้านท่าวัดเหนือครับ ขอเชิญท่านสทรินดามีไกรราชนะครับเลขานุการสภาเทศบาลตำบลหลวงพ่อแดงนะครับเป็นผู้มอบรางวัลครับ
ก็เป็นอย่างครับมันมันบ่ได้ทั้งเทิง
ครับสู้ๆให้กับพี่น้องหมู่สามนะครับเทพทันใจครับสุดยอดสุดยอด ต่อไปรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามนะครับไม่ไกลไม่ไกลอยู่คนละฝั่งนี่เองนะครับเรือคำไหลน้อยพรสวรรค์บ้านจอมแจ้งตำบลบ้านแป้นอำเภอโพนาแก้ว ขอเชิญครับ ครับน้อยพรสวรรค์พี่น้องบ้านจอมแจ้งครับ สุดยอดสุดยอดครับ ผู้มอบรางวัลนะครับท่านศรีพันธ์มีไกรราชครับ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลหลับปอแดงเป็นผู้มอบรางวัลครับ สุดยอดครับน้องชาวบ้านแป้นครับ ต่อไปนะครับ เป็นปีออกรางวัลเรือสามสิบฝีพายชายครับ แชมป์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้ำเทศบาลตำบลหลอกประแดงนะครับได้แก่เรือพรปูตา พรปูตาบ้านน้ำพุตำบลบ้านแป้นอำเภอโพนาแก้วนะครับ ผู้มอบรางวัลนะครับขอเชิญท่านลำไพงิ้วพรหมนะครับนายกเทศมนตรีตำบลเหล่าประแดงเป็นผู้มอบรางวัลขอเชิญครับ สุดยอดสุดยอดพี่น้องบ้านแป้นโอ้ครับ สุดๆนะครับพี่น้องบ้านแป้นนะครับบ้านจอมแจ้งนะครับ บ้านนาผู้บ้านนาผู้ขออภัยครับ บ้านนาผู้ตำบลบ้านแป้นอำเภอโพนาแก้วครับ ปีนี้แชมป์เลยนะครับ ปีหน้าก็ขอเชิญท่านมาป้องกันแชมป์นะครับพี่น้องชาวบ้านนาผู้ครับ อยู่ไม่ไกลไม่ไกลคนละฝั่งครับ ต่อไปรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้แก่เรือนาปาอาชีวะนาแก่นครพนม เอาเชิญพี่น้องชาว เอกนาวานะครับอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม ผู้มอบรางวัลนะครับขอเรียนเชิญท่านสทสมานดาวโอภาครับ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลลำปะแดง สุดยอดยอดครับพี่น้องบ้านผู้ครับ
โอ้ยบ้านน้ำพุ
ปีหน้าฟ้าใหม่ ขอเชิญมาป้องกันแชมป์ด้วยนะครับพี่น้องชาวบ้านน้ำพุครับ ประธานสภาตัวแทนก็ได้ครับท่านพิเศษก็ได้ท่านพิเศษเลยครับ ท่านพิเศษเป้าหล่อรองนายกเทศมนตรีเป็นผู้มอบรางวัลครับ ครับสวดๆให้กับพี่น้องชาวอำเภอนาแกด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ไกลพอสมควรก็ยังให้ มาช่วยงานเหล่าแดงให้ มีสีสันมีบรรยากาศที่ดีขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ เรือสิงหราชนาวาครับบ้านท่าวัดใต้หมู่เก้าครับ เจ้าภาพเรา ให้เกียรติให้เกียรติพี่น้องที่อยู่ไกลนะครับ <laughs> ผู้มอบรางวัลนะครับท่านสทชัยยาศรีเสน่ห์ครับ ครับ ผู้รับกับผู้มอบก็เป็นเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลลำปางด้วยกันนะครับ <laughs> สุดยอดครับพี่น้องหมู่เก้าครับ ครับต่อไป รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม ได้แก่เรือเจ้าแม่สักทองบ้านน้ำพุอีกแล้วครับพี่น้องชาวบ้านแป้น บ้านน้ำพุตำบลบ้านแป้นอำเภอโพนาแก้วนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ประเพียรบุญน้อยครับ กำนันประเพียรบุญญาน้อย อดีตกำนันตำบลลำปะแดงนะครับเป็นผู้มอบรางวัลครับประกองอยู่ใส่โอเคเชิญครับประกองครับ ให้เกียรติมา ร่วมงานทั้งสองวันเลยครับประกอง สุดยอดครับพี่น้องชาวนาแก้ววันนี้รับไปหลายรางวัลนะครับ ครับสู้ๆนะครับเจ้าแม่สักทองบ้านน้ำพุด้วยครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดครับ ครับโอกาสนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านตวงพัฒน์ตรีและสวัสดิชัยนะครับที่ได้ให้เกียรติประธานในพิธีปิดการแข่งขัน โอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ถ่ายรูปนะครับนำถ้วยรางวัลมาถ่ายรูปกับท่านประธานก็ได้นะครับ ถือโอกาสนี้ถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับเพราะว่า ทางเทศบาลตำบลหลับประแดงได้จัด สถานที่ถ่ายรูปนะครับไว้ให้กับพี่น้องเราได้ถ่ายรูปเซลฟี่กันสวยๆนะครับและยังพอมีเวลานะครับยังไม่ค่ำยังไม่มืดนะครับถ่ายรูปได้